โอเค กลับมากันต่อกับ UHC Ultra Hardcore
อ้า
Ultra Hardcore สุดๆจุดนี้อยู่
ยาวๆกันเลยทีเดียว
ซีซั่น 2 EP ไหน
เท่าไหร่ไม่รู้
EP ที่9
ไหนไม่รู้นะครับ
แล้ว
<laughs> ใช่
รู้แต่ว่าเราก็ง่วง <laughs>
แต่ว่าผมง่วงมากตอนนี้
พลังงาน สปาเกตตี้3จาน หมดแล้วกำลังจะหมดแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยนั่นมันทองนี่นา
ไหนทอง
สวัสดีทอง
เจอทองเหรอ
ลงไป
เยี่ยม
ใช่
ขุดด้านล่างอยู่ครับผม
ต้องการอีก7จะได้แอปเปิลแต่ไม่รู้มันจะมีพอ7 ถึง 7ไม่รู้
7 เลยเหรอครับ 7
เอาใครวาร์ปมาตกใจ
จะถึง7หรือเปล่าทองนั้น
<laughs> อ๋อไม่ใช่วาร์ป คุณเหมืองอยู่เหรอ
ใช่ผมขุด โคเก็บเวลอยู่
ซอมบี้ชุดทองเห็นแล้วเซ็งเลยครับ
อยากได้ใช่ไหมคะ
ไม่อยากได้ชุดทองนะอยาก
มันอึดเกิน
อยากได้ทองใช่ไหมคะ
ได้ทอง
ใช่
ไม่อยากลงไปดูเสียว มาแล้วเว้ย
แต่ตอนนี้ผมเริ่มหิวแล้วฮะ
พี่บี้
หิวดึก
อ๋อคือคนหิวจริงๆใช่ไหมคะ
หิว
ไม่ใช่เกมใช่ไหมคะ
หิวหิวหิวจริงๆ
นี่ครับผม border 100มันกระชับมิดเข้ามาขนาดนี้นะครับ
อ๋อ
ผมมองไม่เห็น
โอ้โห
border อะ
ผมมองเห็นนะครับผม
นี่เลยจ้ะ
ทอง
ชัดเจนเลยจ้ะ
นี่ฮะ ใช่แสดงว่าทุกคนจะต้องอยู่ในบริเวณโดยรอบ
ใช่ค่ะ อยู่แถวๆนั้นแหละ
โอ้โห เฮ้ย มันก็ต้องออกมาแล้วสิครับ
ออกมาแล้วค่ะน่าจะออกมาแล้ว
ใช่ครับผมบางคนเขา มุดดินหนีอยู่ เพราะคิดว่า border คงไม่ไปไหนไกลกว่านี้แล้ว
หนึ่งโอ้โหทองหนึ่งก้อน
เพราะฉะนั้นผม
งั้นเราก็อยู่ตรงกลางพอดี
เยี่ยม
ต้องคิดว่ามันต้องให้บีบ มาอีก
บีบ
เฮ้ย
หน่อย
กว่านี้ใช่
มันก็ใกล้เราเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่มันก็ใกล้เราครับผม แต่ก็ใกล้ทางเขาด้วยเหมือนกัน คือตรงนี้จะเป็นศูนย์กลาง
ตรงนั้นอะไอ้ตรงจุดเปิดไม่ใช่ศูนย์กลางทั้งหมดเนี่ยจริงๆด้วย
เอ้า ไอรอนพัง
อ๋อจุดไหนศูนย์กลางคะ
ศูนย์กลางจริงๆอยู่ตรงเนี้ย ตรงนั้นอะ ตรงซอมบี้ทองไปถัดไปนิดนึงอะ
ซอมบี้ทองถักไปนิดนึง อ๋อ อืม
น่าจะประมาณนั้นนะเราก็พออยู่รอดได้อยู่
เราก็ยังพอโอเคอยู่
แล้วรู้สึก border มันจะไม่บีบมาเลย
เดี๋ยวก็บีบมั่ง
ทุกๆ
ลมตอนนี้คือเหล็กไม่มี
กลัวเขาขุดมาข้างล่างเหมือนกันแฮะ
เหล็กผมมีนะ 5 อัน
ขุดมาฟึบ
Border ขยับอีกหน่อย
ประกาศนะครับ ตอนนี้ world border กำลังลดอย่างรวดเร็วนะครับกรุณาใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับ
ลด
อีก
ใช่
อย่างรวดเร็วโอเค
นิดเดียว
sleep time
ได้เวลานอน
อีกนิดเดียวอีกเวลเดียว
เดี๋ยวนะ
เวลเดียวรอเราอยู่
หนูแม็ก border กำลังเข้ามาแล้วหนูแม็ก
เอ้าผมเพิ่งสังเกตเห็นของพี่ไอซ์
โอ้ยคลิป
อุ้ยใกล้มากเลยอะเธอ
เปอร์เหรอ
รอดวันนี้
ไปไหม
รอดวันนี้
ไม่ครับผมรู้สึกว่าผมยังไม่
เดี๋ยว
ดึงดึงดึง
เห็นมันมาใกล้กว่านี้เลย
border จะลดเหลือ
เออมันใกล้มากเลยนะ
75 บล็อกภายใน 600 วินาที
โอ้โห
มีตือดึงดึงด้วยนะ
โอ้ย
เดี๋ยว
ดืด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 
75 บล็อกเดี๋ยวนะ เราอยู่เท่าไหร่
อ๋อเสียงกังวาน
เราอยู่เท่าไหร่เราอยู่เท่าไหร่
โอเค เราอยู่ที่60กว่าครับ
ขอประกาศนะครับ
60กับ 70 ด้วยนะ
อันนี้ตอนช่วงตอนนี้นะครับ
โอ้
จะเป็นความสนุกของคณะกรรมการแล้วนะครับ
ความสนุกด้วย โอ้ my god
เออเขาได้ภาคไงเขาได้ภาคไงว่าใครจะสู้ใครไง เพราะมันต้องเริ่มสู้กันแล้วแหละเนี่ย
อ่า ผมเจอลาวาใครจะเอา
เฮ้ย
ลาวา
เอาฮะเอา
เอาดิ
เอา
แต่ไม่ผมไม่มี
พี่มี
เหล็กครับถัง
โอเคเดี๋
โอ้ยพี่มีเหล็กพี่มีเหล็ก
ยวผมทำ
ผมว่าคุณแม็กรีบขึ้นมาก่อนไหม
เลเวลโอเคโอเค
<coughs> ผมได้ยินเสียงตัวเองสะท้อนแบบว่าวะ
ครบละ
มันลึกป่ะแม็ก
ในที่สุด
ครับถังไหมฮะ
ลงไปลึกไหม
อืม
ขณะนี้กฎ
มันเป็นเลวีนอะ
กติกาขึ้นอยู่กับคณะกรรมการแล้วนะครับ
ฮะ
อ่ะฮะ
อะไรนะ
กฎกติกาขึ้นอยู่กับคณะกรรมการเรียบร้อยแล้ว
อ้าวเฮ้ยทำไมมันได้เป็นสมิธอะ ไม่นะ
เดี๋ยว
อ๋อแล้วค่า
ฮีโร่ครับ
เวน
คุณฮีโร่
ดึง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 
ฮ่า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 
World Border
เดี๋ยวผมขว้างถังลงไปนะฮะ
จะขึ้นอยู่กับคณะกรรมการ
เออ
เดี๋ยว
ตัดสินแล้ว
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับ ตอนนี้เพราะมันดึกแล้ว
โอเคผมปาถังลงไปละ
เอา
ดึง
อ้าว
ถังไหมเอาถังไหม
ดึงดึงดึง
ตรงไหนอะอ๋อโอเค
ตรงข้างๆคุณเลยนั่นแหละครับ เดี๋ยวคุณก็ขึ้นมาแล้วกัน
แคสเกมอยู
ขึ้นอยู่
่
ผมว่าเรารีบไปแถวแถวกลางๆหน่อยดีกว่าไหมครับ
ผมคิดว่ามันไม่ทันแล้วแหละครับผมคิดว่า
<laughs> ผมคิดว่าเราจะตายไหม
เราต้องไปแล้วครับผมว่าเราต้องไปแล้วล่ะครับ
ใช่
เดี๋ยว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 
ไปแล้วใช่ไหม
มันถึงด้านหลังเราแล้วครับ
เอาจริงเหรอ
border มันถึงด้านหลังแล้ว
ไหนดูหน่อย
อยาก
อุ้ยชิวๆเฮ้ยแม่งจะไม่ชิวแล้วเดี๋ยว
อุ้ย ชิวเหรอ
อยู่ที่ไหนเนี่ย
ผมดูก่อน
ไม่ชิวอ่ะกำลังเข้ามาเรื่อยๆเลยนะ
ไม่เป็นไรครับรอให้มันลดแบบรอให้มันลด
เฮ้ยมีคนออกมาแล้วมีคนออกมาแล้วเนี่ยสีฟ้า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 ฟ้าหรือเขียววะ
ไหน เดี๋ยว
เออเขียว
ซิลกี้คุงครับผมเดี๋ยวนี้ก่อน
เอาไงเอาไง
เอา
เดี๋ยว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 
ไงดีเอาไงดีเดี๋ยวขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
คือ
<laughs> มันมาแล้วเนี่ยหลังแล้วเนี่ย
ขึ้นมาแล้วครับ
ออกเลยไหม
เดี๋ยวผมต้องทำให้เขาเดี๋ยว
ธนูเหรอ
world border ยัง world border มันยังไม่จี้ตูดผม
ยิงอุ้ยมันยิงธนูมาอุ้ยธนูมา
อุ้ย เขายิงธนูมาผมก็ยิงธนูไป
เราก็ยิงกลับดิ
ไม่โกง
ยิงกลับดิ
ยิงไม่โดน แม่เจ้าก็สูญเหลือนิดเดียว
<laughs> คาชาคาชา
เฮ้ยผมได้ power 2 power หนึ่งอันเดี๋ยว
เอาของพี่ไหมพี่ยิงไม่โดนหรอก
เอา
ฮะ
แม็กขึ้นมาก่อนไหม
อ๋อ
ผมได้ power 2ละเดี๋
เ
ไม่เป็นไรครับ
ยว
อาไป
จี้ตูด
ไม่เป็นไร
อีกสามเอาอีกสามเอาอีก
แล้ว
ผมเผาไอ้นี่อยู่ปั๊ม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 
สามข้างหลังข้างหลัง
ครับ
ปั๊ม
โอเคโอเค
สีเขียวลงมาแล้วฮะหนึ่ง
ผมก็ยิงไม่โดนเอ้า
เร็ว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 
คน
พี่แค่สามดอกก็พอแล้วล่ะ
เฮ้ยสีเขียวมาถึงแล้ว
เดี๋ยว แอปสีเขียว
โอเคมาละ
มันกำลังมาหาเราครับ
สีเขียว เดี๋ยวคุณชีโร่
เฮ้ยสีฟ้านี่หว่าชิโร่
ผมยิงเขาไม่โดนว่ะ
กำลังขุด อิช
โอ้ my god มันเฉียว
มันวิ่งโดนเหรอ
ใช่
ต้องลงบวกแล้ว
การตัดสินของคณะกรรมการถือว่าเป็นอันที่สิ้นสุดนะครับ
อืม
อะไรนะ
เฮ้ยมันมาถึงหลังแล้ว
เอ้ยมันถึงหลังแล้วลงไหมออกไหม
โอ้ยโอ้ยถึงหลังไหนครับ
ถึงแล้ว
วอลบอร์เดอร์ครับ
เออจะถึงแล้วเนี่ย
โอ้ยมาตะกี้ผม
ออกเลยไหมออกไหมมา
เลือดผมหายไปกี่หลอดไม่รู้เนี่ย
แม็กเร็วมาเร็ว
โอเคเดี๋ยวผม
กำลังขึ้นกำลังขึ้นกำลังขึ้น
ขอไปเก็บ คุณชีโร่เขาก่อน มาครับเอ้ยเดี๋ยว ธนู ผมหนีก่อน
ไปด้วยขอไปด้วย
อิช
ตั้งป้อมตั้งป้อม
ดึงดึงดึง
นะครับ
ขอไปด้วย
ดึง
เฮ้ยระวังด้านบนฮะ
ขอไปด้วยขอไปด้วย
แพ้เป็น
มา
มีธนู
พระ
เป็นระยะ
มา
ชนะเป็นเจ้าวาดนะครับผม
ระยะเลย
เฮ้ยเดี๋ยวข้างบนระวังครับ คุณขวัญ
ตอนนี้มืดเลยใช่
ถอยออกมาครับผมเดี๋ยวเจ
โอเคโอเคโอเค เจอไหล
อยิง
โอ้ยทำไงดีฮะพอผมเข้าใกล้โม border แล้วมัน lag ด้วย
เหรอ
ใช่
เออตรงนี้ก็คือกระตุกกระตุกหน่อย
เอ้ผมมาละขึ้นมาละอ้าว
โอเคระวังครับผมตอนนี้มัน
ออกมาเลยออกมาเลยแม็กออกมาเลย
เขาไปไหนกันอู้
ออกมาเลยออกมาเลย
ออกมาเลยออกมาเลย
สวัสดีเอาถังลาวาถังลาวา
คัดชาไปอยู่ตรงนั้นไม่
เอา
ถังลาวา
ระวังเหรอ
โอเคครับ โอ้ย
เดี๋ยว
พี่คาชา
คัดชาไปเลยถังแล้ววะ
สีเหลืองสีเหลืองอยู่ด้านใน
อุ้ยใครยิงธนูมา
เฮ้ยเดี๋ยว ด้านหลังเราโอ้โหโดนผมอะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้โดก่อน
ผม
เอาถังลาวาพี่
แอบก่อนตอนนี้ถังลาวาแทบจะไม่มีความหมายแล้วฮะ
<laughs>
ใช่
ผมว่าตอนนี้ไอ
เฮ้ยแต่วางทีก็ตายเยอะนะ
อุ้ยอุ้ยถังชื่อ
จะถึงแล้วน่ะ
เฮ้ยทำไมมันเร็วขึ้นอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ก็แบบว่าเร็วแล้วเขาบีบเรา
มันเร็วขึ้นเนี่ย
เร็วเร็วเกินละเร็วเกินละ
นึกตอนนี้กำลังนึกถึงโซโล่เกมในคอร์ตอนเดธแมท
<laughs> โหด
อารมณ์
ผมว่า
มากอะ
ประมาณนั้น
สร้างเกาะกำบังแล้วนะฮะ
เออเออ
เฮ้ยเรา ลองสร้างด้านบนด้วยครับผมเดี๋ยวเขายิงหัวเรา
เฮ้ยนั่นจะรอดเหรอวะ เออเราก็เปิดฝั่งนี้แล้วกันเนาะเปิดฝั่งนี้แล้วกันนะ
ไม่รอดหรอกครับ
ขณะนี้ World Border มีกำลังเคลื่อนตัวเร็วสูงสุดโปรด
ครับ
เร็วสุดนะ
ระวังให้ดี
รู้แล้ว
เฮ้ย
มันจะเป็นยังไง
มันเร็ว
ใกล้
วะครับผม
สูงสุดแล้วเนี่ย
แล้ว ทำไมมันใกล้อย่างนี้อ่ะ
ใกล้มากอะ
ผมตอนนี้ธนูผม power 2อ่ะเดี๋ยว
โอเคโอเคโอเค
เวล2เดี๋ยว
เฮ้ยเธอมันจะกินบ้านเราไปแล้วกินบ้านเราไปแล้ว
บ้านเราหายไปครึ่งหนึ่งเลยครับ
เราจะไปยังไงต่อดี
ยิง obsidian และเดี๋ยวตอนนี้ ตื่นเต้นมาก ดูนาทึก
เฮ้ยเดี๋ยวเขามาแล้ว
ตอนนี้ อุ้ยเขามาแล้วเขามาแล้วเขาสีเขียวสีเขียวสีเขียววู้ <laughs> ตกใจ
เขายิงมาแล้วฮะ
เขามาแล้ว อุ้ยยิงวะวะ
เอ้าไม่โดน แย่แล้วเรื่องธนูเลยนิดนึง อ่า แล้ว
สีเขียวหนึ่งตัวฮะออกมาแล้วหนึ่งคนดีเฮ้ย
สีแดง ไอ้
ออกมาครบเลยฮะ
สีม่วงก็ชิวเหมือนเดิมแต่สีม่วง
ก็ชิลดิ เขาอยู่ข้างบนนั้นน่ะเขาน่าจะกะไว้ดีแล้วแหละว่ามันจะ
เขียว
โดนเป็นที่สุดท้าย
เขียว
แม็กดูด้านหลังแม็ก แม็ก
อะอะไรด้านหลังเข้ามา
<laughs> ใกล้ละ หมดเดอร์ไง
โอ้โอ้
ต้องย้ายไปเรื่อยเรา
อุ้ยเชี่ยด้านหลังเรา
ตัดสินของคณะกรรมการถือว่าเป็นอันสูงสุดนะครับ
ต้องย้ายไปเรื่อยแล้ว
ไม่มีการเถียงขึ้นมาได้นะครับ
ต้องย้ายไปเรื่อยแล้ว
ตัดสินอะไรอ่ะเขาจะตัดสินอะไรกันเนี่ย
ถ้าเกิดไม่ตายมั้ง พี่ว่านะ
Stop border
เออ อุ้ยใครยิงธนูมา ปิดบนด้วยใช่ไหม โอเคโอเคโอเค โอ้พวกเขาได้แบบอยู่กันชิลๆมาก
ถ้ามี
ข้างบนอะ
เดี๋ยวก่อนข้างบนเดี๋ยวรู้เลย
<laughs>
เฮ้ยแต่ว่าถ้า stop border ข้างบนก็ชิว
เฮ้ยทำไมสีฟ้าเหลือ4คนอ่ะอ๋อเหลือ3คนโอเค
เฮ้ยเขา
เขามาซ้ายครับเขามาซ้าย
จะยิงก็กะ จะยิงก็ไม่เอาดีกว่า
เปิดธนูเนาะ
ตัวเปลือง
เฮ้ย border ก็ใกล้ถึงหลัง
อีกแล้ว
เราแล้วเหมือนกัน
อีกแล้วเหรอ
อืม
โอ้โห
และต่อไปก็ดึกแล้วนะครับ
วิ่ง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 แล้วแบบ
เราต้องไปอยู่ตรงไหนดีวะที่มันจะอยู่กลางเลยเนี่ย
แล้วทีม สีฟ้า
เฮ้ย Ender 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 ระวัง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 
แล้วทีมสีฟ้าเขาทำไม
อุ้ย
เขาไปไหนกันเขาอยู่ข้าง
ทำไมเป็นสี
ใช่
ล่างเหรอ
โอ้ border
ทำไม
ตึงตึงตึง
หยุดแล้ว
ยัง
World Border ได้หยุดที่
เห็นไหม
95 บล็อก
อ้าว
สีฟ้าสีฟ้า
World Border ที่อยู่ได้หยุดที่ 95 บล็อก
อะไรไปดาประมาณนี้หน่อย
95บล็อก
ตรงไหนวะ
เรานี่แบบ <laughs> ย้าย แบบย้ายมากอะ
อ้าว
ย้ายรัวๆ
อ้าวพี่ขวัญ
เฮ้ยอ้าว
ฮะ อ้าว
อ้าวสวัสดีครับ
หลังหลังหลัง
อ้าว
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าว
อ้าวแล้วมาแล้วเข้ามา
อ้าว
อ้าวทำไมอยู่ห้องนี้
ได้ไงเนี่ย
อ้าวแล้วมาอยู่ห้อง
อ้าว
อ้าว
เนี้ย
อ้าวอ้าวแล้วทำไมมาอ้าว
อ้าว
อย่าบอกนะเขาลากอ่ะ
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
ลาก
เฮ้ย
ไม่รู้
รวมแล้วลา
ไม่รู้
เอ้ยกดทิปเพื่อน
กรวมแล้ว
เอา
กดทิป
อ้าวอ้าว
อะไร
อ้าวเจอคน
อ๋อยังไงอ้าว
ลบ
อ้าว
งง
ลบลบลบกดลงไป กดลงไป
ไง
โอเค
อะไรครับ งงเลย
เขาน่าจะมาผิดหรือเปล่า
What the freaking god
ฮะจู่ๆเขาเอา
เขาน่าจะมาผิดหรือเปล่า
คอรวมเหรอครับ
ไม่ใช่ยังไม่ได้คอรวม
เฮ้ยทำไมไม่รู้ห้องนี้โทษโทษ
เหมือนชิโน่น่าจะเข้าผิด
อ้าวชิโนซัง
อันนั้นเขียวเราใช่ไหมนั่นอ่ะเออโอ้ยตกใจ ย้ายไปเรื่อยเราตอนนี้
แล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ได้แดก
สีด้านบนนี่ <laughs> ค่อนข้างหน้าหมันไส้
ชิวอ่ะ
ค่อนข้างชิลแบบ chilling มากอ่ะ
โคตรชิวอ่ะ
หรือว่าเขากะไว้แล้วที่00
เขาก็คงกะไว้แล้วแหละ
กระต่ายเห็นแล้วเซ็ง
เขา
ผ่านไว้ก่อน
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยมาแล้วเหรอ
อุ้ยโดนเลย
เฮ้ยเดี๋ยวผิด
ครับบอก
อยู่ข้างหน้านี่แหละเธอ
โอ้เหลือสิ่งหัวใจ เฮ้ยแต่
อุ้ย
ว้าว
เอ้ย
ไม่เป็นไรแลกกันเว้ย
โดนวะเขาก็โดนวะ
เขาก็โดนแล้วผมแต่ผม
ระวังระวังระวังข้างบนด้วยระวังข้างบนด้วยระวังข้างบนด้วย
ก็โดนเหมือนกัน
โอเค
เฮ้ย
สาหัสว่ะเหลือ
โอเค
มันมีสี่ชื่ออะ แต่
ผมเหลือ5หัวใจเนี่ยตอนเนี้ย
สี สีเราเจอสีอะไรเขียวเหรอ
นะ
เขียว
เฮ้ยเฮ้ยสีม่วงลงมาสีม่วงลงมา
เฮ้ยสีลงมาสิ เดี๋ยวเตรียมดักเอ้ย
อุ้ยลงมาเว้ย
มาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว
เอาไงวะเนี่ย
ดักก่อนดักก่อน ไม่โดนอีก เฮ้ยเขาจะบวกอะไรเอ้ยเอ้ยยังไงยังไง
เขาจะบอกกับเราเนี่ยแหละ
หนีดีกว่าครับเอ้ยคือเขาขึ้นไปหมดแล้ว
เอาเขาก็ขึ้นไป
อ้าวเขาลงมาแล้วเขาขึ้นมาเนี่ยนะ โอ้ยเขียวฝั่งนู้นก็ตั้งป้อมใหญ่แล้วเว้ย
เฮ้ย สางนางไม้อยู่ข้างหลังเราครับผม
เขายิงดักเราเลยแบบ
เออว่ะเดี๋ยวตีพีสั่งนางไม้ก่อน
อ้อมได้ไหมอ่ะ
โอ้
โอเคโอเคเคลียร์
อ้อมไปได้ไหม
อ้อมไป เขียวนี่มันน่าหมั่นไส้มากเลยอ่ะ
โหดักเต็มที่เลย ไม่โดนอีก <laughs> ผมนี่ยิงไม่ค่อยโดนเลย
หน้าหมั่นไส้สุดก็คือม่วง
ผมก็ยิงไม่โดนนะครับลูกกระสุนของผมเหลือแค่นัดเดียวเนี่ย
<laughs> พี่นี่แทบจะไม่ยิงเลยค่ะ
เฮ้ยแต่ลูกธนูเขาโอเคโดลูกธนูเข้ามาได้
<laughs> อ๋อมาปักตรงเนี้ยเหรอ
ของมั่งก็ดีนะ
ว้าย
เอ้า
เฮ้ยข้างบนข้างบน
ด้านบนด้านบน
ระวังครับผมปิด
Ender ระวัง Ender ระวัง Enderman ด้วย
ตีนด้วยปิดตีนด้วยปิดตีนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ระวังระวังระวัง
ใครตี Ender
Ender ตีผมว่ะ
กลับเข้ามาเข้ามาเข้ามา
โอ้ยชิบหาย
มีแอปเปิลทองเหลือไหมฮะ
สวัสดีครับ Ender
โอ้โห
ผมจำได้เรามีแอปเปิลทองเยอะไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้เหรอ
ไม่เหลือแล้วเหรอ
เหลือแอปเปิลแต่ไม่มีทองมีทองอยู่2แอปเปิล2อนาถ
โอ้ my
แอปเปิ้ล
มากตอนนี้
god
แล้วทองที่เหลือไปไหนหมดอ่ะ
คงกินไปแล้วมั้ง
น่าจะใช้ไปหมดแล้วมั้งครับ
อุ้ย คาชา
เงี้ย
เดี๋ยวตาย
น่าจะตีเขาได้
ผมว่าผมคงไม่รอด
น้ำอ่ะน้ำไม่มีใครมีน้ำหรอ
ไอเจไอจัง
เออโอเค
Ender Pearl
ไอจังเขาไอ้นี่ละโอเค
โอ้
เอาอะไรครับ
เอาเลือดเพิ่มตอนไหนก็ไม่รู้
คือ เราได้ Ender Pearl มา
อ้าวทีมนั้นเขาไม่ดักเอาแล้วนี่ จังหวะนี้
ทีมไหนนะ
เออถ้าเราได้
ไปโด
ถ้าได้ Ender Pearl มา
หมดแล้วนี่
เฮ้ยตกใจ แม็ก พี่ตกใจคิดว่าสีเขียว
ถ้าเราได้ Ender Pearl มา อันนี้ป่ะ
อ๋อจะ warp ไปเหรอแต่ก็เสียเลือดนะ
แต่เลือด
ตึงตึง
อืม
นั่น
โอ้
เอ้ยอีกแล้วเหรอ
โอ้
คำตัดสินของคณะกรรมการเป็นอันสูงสุด
ย
แล้วยังไงอะ
ย้ำจัง
เออ
เฮ้ยทำไมเราไม่ขุด
เออ
แล้วก็ไปโผล่ตรงนั้น
อืม
หนูแม็ก
เออทำได้อยู่แต่เราต้องกด
โอเค
ได้อยู่ได้อยู่
shift ตลอดเวลานะ
โหไหวอ่ะ
ได้
ฮัลโหล
ผมทำได้ เฮ้ยจริงๆเราหลบในนี้ก็ได้จริงๆนะพี่ขวัญ
ใช่ใช่ใช่
ทางเราไม่มีการปรับ
ปรับอะไรอ่ะ
อ่ะ
ทางเราไม่มีนโยบายการปรับแพ้ ยกเว้นจะโกงและเสือกไปตายห่ากันเอง
<laughs>
เหมือนเห็นชื่อใครข้างบนไม่รู้อะ
เฮ้ยบ๊อบรัดพี่บ๊อบพี่บ๊อบ
ข้างหน้าเนี่ยเหรอ
ผมเห็น name tag อยู่
ก็ข้างของข้างหน้า
แอดมิ
ชิปไปชิปไปชิปไป
นี่แหละ
นมีอำนาจขาด
สวัสดีครับพี่บ๊อบ
พี่วะ
สวั
ชิปไปชิปไปชิปไป
สดีครับพี่บ๊อบ
เฮ้ยเสียวเว้ย
แลดูเป็นมิตร
ขุดทางมาเยอะดีกว่า
กดชิป อุ้ย ปักก่อนจุดก่อนจุดก่อนจุดก่อน
ลาวาเหรอ
ไม่เจอพี่วับมั้ง
เอ้าเวน
โดนตัวเอง
โง่อีกโง่อีกผม
แม็กจะตายแล้ว
ไปด้วยเธอไปด้วยเธอไปด้วยเธอ
โอ้ โอ้ผมผุดลงมาข้างล่างก่อน
เออ เอาดิเอาดิเอาดิเบนโต
ผมสาหัส
เบนโตจะเอาบ่
เขาน่าจะเจอแล้วมั้ง
เอาดิ
ขุดลงล่างนะ
ขณะนี้ World Border
ก็
ประกาศ
ทำการลดแล้ว
ลด border เหลือ
อ้าว
ฮะ
40 บล็อกภายในเวลา 300 วินาที
40 บล็อก
เราอยู่ตรงไหนวะ40บล็อก
ฮะ โอ้ยเลือดผม
เราอยู่55ป่ะ
เราอยู่20กว่าผม
อ๋อ 20 กว่าโอเค
หรือภายใน 5 นาที
ไม่น่าจะบวกได้แล้วผม คงจะตายแรก
เรา ของเราบอกเลยครับผมว่าเราไม่น่าจะบวกได้จริงๆ เพราะว่า ดูเลือดเราก็น่าจะรู้ละ
เลือดเราลด
โดนธนูดันโดนธนูยิงไปเยอะด้วยผมเนี่ย
งั้นเราลงล่างดีกว่าฮะ
ลากกันไว้เถิดนะครับคำสั่งของคุณเคนนะครับ
ๆกันไปเถิด
รักกันไว้เถอะ
เราเกิดร่วมแดนไทย
แล้วทุกคน
ร่วมแดนไทย
หายไปไหน
ลงมาด้านล่างกันหมดปะ
ลงข้างล่าง
โอเค
คิดไว้ดีกว่าไหม
โอ้ลงไป ก็เจอ
เดี๋ยวนะลงแถวนี้ผม
ผมว่า
พี่ว่าน่าจะมี monster
ผม พี่คชาเอาไอ้นี่ไปดีกว่า
นะครับ
เอาธนู power 2ไปดีกว่าผมว่าผมไม่น่าจะรอด
อ๋อไม่ครับผม ผมสิไม่น่ารอด คือ
ตอนนี้ค่าชาเหลือเท่าไหร่
คุณกับผมตอนนี้นี่3 ครับผม
อ๋อ โอเค แม็กเหลือ 1ดวงครึ่ง
นั่น นั่นสินะ
อันนะ
เออ
อนาถ
โอ้ย
นี่ผม
เจ๊ง
เอาของพี่มี
pickaxe ผมเจ๊ง
นี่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 
โอ้ยไอ pickaxe เพชร
นี่ผมดูชั่วร้ายสุดไหมเนี่ยฮะ
งั้นเราจะขุดกันไปเรื่อยๆ
ไม่ใช่
โอ้โหคุณ อะคอรัสวอลนี่แบบ
เซฟ
เออแล้วเราขุดลงอย่างนี้ดีเหรอ
ก็มันก็ไม่ดีหรอกครับแต่ว่าเราจำเป็นนะผม ใช่
ทองหน่อยเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยวถ้าโบ border มันบีบมาเราตายนะฮะเพราะเราหนีไม่ทัน
ใช่
ใช่
งั้นเราขุดไปศูนย์ศูนย์แล้วพุ่งขึ้นไปดีกว่า
อ๋อขุดไปหา00เหรอเออเออก็พี่ว่าดีนะ
นั่นสินะ เขาท่าเขาท่า
ฝั่งไหนสั่งไป00ล่ะดูสิพี่ดูไม่เป็น
ตอนนี้ผมอยู่ชั้นที่5
นะ
<laughs> ฝั่งไหน00จะได้ไปถูกฝั่งไหนแก
นะ
แม็กดูให้หน่อยได้ไหม
น่าจะ
จะได้ขุดไปเลย
เดี๋ยวกำลัง
ขุดรอบๆด้วยดูว่า border อยู่แถวไหนนะตอนนี้
ไม่ผมกดถ่ายรูป fuck you 0
พี่ดูไม่เป็น
ก็ดูไม่ค่อยเป็น
ผมก็ดูไม่เป็นเหมือนกันว่ะ
<laughs> พี่ดูไม่เป็น
ผมเริ่มงงละ
ดูเป็นไหม
หรอกนะว่ามันดูยังไงอะนะ border มันต้องดูแกนไหนเป็นหลัก
X กับ Z
เฮ้โอ้โหสีเขียวโดนบวก
เฮ้ยสีเขียว
โอ้ยเนี่ย border มาแล้ว
ผม ผมควรขึ้นไปดู
โอ้ยเดี๋ยว border
เฮ้ย border มาแล้ว
เราควรขึ้นเราควรขึ้นเราควรขึ้น
เราควรขึ้นนะผมจริงๆ
ขึ้นทันไหมจะทันไหม
ทันทันทันผมขึ้นมาอยู่
โอ้โหแล้วขุดมายึกลึกด้วยนะ คือถ้าแบบว่าตัวจึ๊บ
โหเยอะ
border ทีหนึ่งนี่คือตายเลยใช่ไหม
ไม่ถึงมันค่อยๆลด
กรุณา
แต่ผมเนี่ยถ้าจึกทีนี่ไม่น่าจะรอด
ระวังม็อบด้วยนะครับ
รู้สึก
อ๋อ
เขาจะเสกมอบมาหาเราเปล่า
อย่านะอย่านะอย่าทำกันอย่างนี้เลย ผมว่าผมได้ยินเสียงทีม
อยู่ตรงไหนกันหมดแล้วเนี่ยตรงเนี้ย
ผมอยู่ข้างใต้พวกเขาอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้
ผมว่าเรา
ไม่ดีละไม่ดีละ
โดนลาวาราดหน้าแน่เลยครับ
เออว่ะอยู่ข้างบนแน่ๆ
โอ้ย border ไอ้ตายสิ
โอ้ยไกลมากเฮ้ยต้องขุดไปแล้วต้องขุดไปทางนี้
ขุดทางนี้ขุดทางนี้ขุดทางนี้
วิชิเป๋งคุณ
ไว้ละขุดก็
ทางนี้ทางนี้พี่ขวัญ
ระวังระวังทางนี้ด้วย
ทางไหนวะ
โอ้โหโผล่มาหน้าเขาเลย
<laughs>
รู้ระทึกมากตอนนี้
ขุดลงเหรอขุดลงเหรอเฮ้ย
เข้ามาทางไหนเนี่ย
border ตูดแล้วตูดแล้ว
เราขุดลงด้านล่าง
เปิดเดอร์มาแล้ว
อะไรวะเนี่ย
ตูดแล้วตูดแล้ว
เฮ้ยเสียงแบบนี้เสียงแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวกัน
creeper เหรอ
โหเฮ้ยเราโชคดีเราอยู่ข้างใต้
เฮ้ยมันขุดไม่ได้แล้วเธอมันขุดไม่ได้แล้ว
โชคดีที่ไหนครับ คือเขา
แต่
อยู่ตรงบนหัวเราเลย
เฮ้ยขุดไม่ได้ก็หมายความว่า
เราไม่โดนพวก creeper
ตรงเนี้ยขุดไม่ได้แล้วใช่ปะ เออขุดไม่ได้แล้วตรงเนี้ย
ฟิลิปคุงอยู่ข้างบน
นั่นสิ
ว้ายอย่าขุดลงมามันลงมาแล้ว
โอ้ยตกใจตกใจ
มันลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วโอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ยตายเออ
ยตายตาย
ไม่น่ารอด
ตาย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 เขาอยู่ข้างบนเฮ้ยลาวาโอ้โห
โอ้ my god
ลาวา
พี่ลูกคงแม่งโฉดมากอ่ะ
แม่เจ้า
โอ้ย
โอ้โห
พี่ลูกคงโฉดมากอ่ะโอ้ยน่าเลยว่ะ
ไปเลย นะจังหวะนี้
อืม
DJCG ครับผม
โอ
ฝากความหวังไว้แล้วครับ
้
ไม่ทันแล้วฮะไม่ไหวแล้วเลือดเหลือแค่นี้จบแล้ว
อืมไม่ทันละ
จบแล้วนะครับ
บีบคั้นมากสถานการณ์ตอนนี้
โอ้ย
ใช่สถานการณ์บีบคั้นแล้วโอ้โหตาย
หืมสี เอ้ยผมว่า สีม่วงเนี่ยได้เปรียบเพราะว่า
โอ้สีม่วงนี่ชิลสุดเลย
เออสีม่วง
ไม่ได้บวกใครเลย
สี
ใช่แล้วเขาก็
โอ้
ม่วงนี่โคตร
ย
อยู่
ชิวอ่ะ
เออเขาอยู่ตำแหน่งดีอ่ะเธอ
นี่มันเรามาเกิด 0-0นะครับผม
ใช่โคตรชิวมาก
เออเขาอยู่ตำแหน่งดีมากอ่ะเธอ
ตอนนี้ World Border หยุดแล้วนะฮะ
เออ
ไปเราขึ้นไปด้านบนใช่ไหมครับ โอเค
อือฮึ
จริงๆแล้วน่าจะออกมาข้างนอกนะ
โอ้ยไอ้ตาย
อืมน่าบวกมากเออไอตาย
จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม
เจอมาติงโอ้
เนาะ
ไปเจอกันใหม่
โห
USC
จริงๆครับผมไม่รอดละ
ซีซั่นหน้าไปแล้วครับ
ไปครับผม
<laughs> ได้ครับอุ้ย
ไปครับเดี๋
ใครตายอีกคนนึง
วันนี้คิวได้ 2
ยวผมดูอีกคนนึงก่อนผมคิดว่า คนนี้ก็ไม่น่ารอดละ
จะไปห้องบนใช่ไหม
ดีใจที่คิวได้ 2
เหลือเลือดเหลือหนึ่ง
เดอะ
จริงๆเนี่ย
คนใครนี่ใครอ่ะอ๋อ ปากี้ <laughs> ซอมบี้เอ้ย creeper ตามตายแน่ตายแน่
กินขาดและพ่อชนะชัวร์
โอ้โอ
เอออ้ย่างนั้นนี่ครับ
โอ
ตายโหงนะครับ
้
เฮ้ย สีเขียว มีคนบอกว่าถ้าชนะให้เลย50ทู
อู้
<laughs> เลือดวิ่งเลย
<laughs> ตายเลย
กูเพิ่งบอกไปหยกหยก
<laughs>
โอเคนะครับกรุณาขึ้นมาห้อง
ตายเลย
จีจีจี
คณะกรรมการทั้งหมดด้วยนะครับ
โอ้พ่อ
โอ้โหดมาก
โอเค
กรรมการเนาะ
และผู้ชนะนั่นคือทีมสีม่วงได้แก่
ประทับใจมากเลย
ทุกคน
การตัดสินของคณะกรรมการเป็นอันสูงสุดครับ
ป่านะคะชัดๆนะคะ ฟังป่าชัดๆนะคะ
ทุกคนเงียบก่อนฟังผมพูดก่อน
ทุกคนเงียบก่อน
พอดสาร
เนี่ย
จบ
ผมมีอะไรจะพูดไป ว่าแอดมินนี่มันอำนาจคาร์ดนะ
โอ้แล้วว่าจะพูดอะไร
แอดมินอะไรนะ
โหสวยงามมากเลยครับ
แอดมินมีอำนาจคาด
ก็ผมก็ขออภัยทุกคนด้วยนะถ้าพูดคำไหนหยาบคายไปขออภัยด้วยครับ
ไม่เป็นไรครับมันหลุดไป
อ๋อแล้วก็
ผมไม่ได้ฟังเลยครับ
ไม่เป็นไรทุกอย่างไปเรียบร้อยแล้วทุกอย่างไปด้วยดี
น่าจะชี้แจงในคลิปด้วยนะว่านี่มันเป็นแค่การแข่งขันแบบสัมพันธ์มิตรกันอ่ะอย่ามีเรื่องแบบมา dislike อะไรกันอีก
มาตินะฮะแชมป์สองสมัย UHC Thailand นะฮะ
อะไรนะ
ที่ได้ข่าวจากซีซั่นที่แล้ว
คนอยากจะเห็นฉากนี้กันเปล่าอยากจะเห็นฉากนี้กันเปล่า
พูดทีละคนดิ
พูดทีละคน
เคนครับ
ดีใจด้วยโปเต
ครับ
ครับ
ขอโวย edit หน่อยครับ
เอาฉากนี้ครับฉากนี้เราจะขาดไม่ได้ครับ
ขอโวย edit หน่อยเคนโวย edit หน่อย
เดี๋ยวขอพูดก่อน
เอาเรื่องงานก่อนโอเค
จะลงวันไหนสำหรับ part ที่แล้วไอ้ที่สังเกตมันมีน้องๆที่พนัน TSC อ่ะ คืออย่าให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นอีกนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับการพนันนี่ผิดกฎหมายด้วยนะครับเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาพวกพี่ก็รับผิดชอบอะไรกันไม่ได้นะครับพ่อแม่ลำบากด้วยเหมือนกัน
ใช่ฮะ
หนูว่า
เพราะฉะนั้นช่วยคิดกันด้วยนะครับอันนี้เอามาเตือนกันให้
อย่าเพิ่งพูดแทรก
ขอโทษครับ
เข้าใจ
เย้
ขยาย
โอเคครับก็ไม่อยากให้เกิดการพนันขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ต้อง
โอ้ขยายอย่างเร็ว
ก็ พอจบแบบนี้ทุกคนก็ยังเป็นเพื่อนกันนะครับไม่ได้มาโกรธกันหรือเกลียดกัน
ใช่เพราะอันนี้ก็กีฬามีแพ้มีชนะนะครับ
แล้วก็ส่วนที่ผมทำพลาดตอน part ที่3คือลืมปิด Keep Inventory นะครับก็คือตรงนั้นก็ขออภัยด้วยนะครับ